สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porplew อีกแล้วนะครับแต่ว่าคนที่พูดอยู่ไม่ใช่ Porplew นะครับแต่ว่าเป็นลูคัสนะครับผมเพราะว่ามาอยู่ที่นี่นะครับต้องเปลี่ยนชื่อนะครับบางคนฝรั่งที่นี่นะครับเขาอาจจะเรียกชื่อผมไม่ถูกนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นลูคัสนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปของผมนะครับก็มีแต่คนเรียกว่าลูคัสตลอดเลยนะครับผม <laughs> อ่ะวันนี้นะครับผมมาทำอะไรนะครับวันนี้ก็คือหลายคนนะครับหลายคอมเมนต์นะครับที่เข้ามานะครับในทาง TikTok ของผมนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของผมเนี่ย ช่วยแชร์วิธีการสอบ IELTS ของผมให้หน่อยนะครับวีซ่านี้มันเป็นวีซ่าอะไรนะทำไมได้ไปทำงานที่ออสเตรเลียนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์การขอวีซ่า Work and Holiday นะครับผมตั้งแต่รายละเอียดการขอวีซ่านะครับรายละเอียดวีซ่าต่างๆว่าต้องทำยังไงนะครับคุณสมบัติต่างๆทั้งหมดเลยนะครับผมใครกลัวพลาดนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไว้นะครับทุกคนบางวันเอ๊ะลืมนะครับไปหาดูได้ที่ไหนนะครับข้อมูลจะอยู่รวบรวมมาให้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมจากใจนะครับคนได้วีซ่า Work and Holiday นะครับและก็ตอนนี้ก็คืออยู่ออสเตรเลียมาได้4เดือนแล้วครับทุกคน ดีใจมากเลยครับผม ในคลิปนี้นะครับผมขอจะแบ่งเป็น2 part ใหญ่ๆละกันนะครับผม part แรกนะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของวีซ่า Work and Holiday ที่ออสเตรเลียนะครับผม part 2นะครับก็จะเป็นการรีวิวการสอบ IELTS นะครับที่จะต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่านี้นะครับผมมาเริ่มที่ part แรกละกันนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าวีซ่า Work and Holiday คือวีซ่าที่ใช้ทำอะไรและวีซ่านี้ทำอะไรได้บ้างครับข้อกำหนดรายละเอียดต่างๆนะครับผมที่จะต้องใช้ในการยื่นวีซ่าเนาะอ่ะก่อนอื่นนะครับวีซ่านี้นะครับชื่อของมันคือ Work and Holiday Visa นะครับถ้า subclass จริงๆของมันก็คือ subclass 462 นะครับทุกคนของประเทศไทยจะเป็น 462 นะครับแต่ว่าบางประเทศที่อยู่ฝั่งทางยุโรปนะครับเขาจะเป็น subclass 417 นะครับซึ่งตัวเงื่อนไขของวีซ่าก็จะใกล้เคียงกันนะครับทุกคนการขอวีซ่าที่ออสเตรเลียนะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าเราอยู่ subclass อะไรนะครับแต่ถ้าเป็นวีซ่านักเรียนน่าจะเป็น subclass 500 นะครับผมก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละวีซ่านะครับผมวีซ่า Work and Holiday นะครับผมชื่อของมันก็คือ work ใช่ไหมครับก็คือให้ทำงานทุกคน เราได้วีซ่านี้เราต้องมาทำงานนะครับผมแล้วก็ holiday ก็คือวันหยุดทุกคนทำงานแล้วก็หยุดพักผ่อนซึ่งวีซ่านี้นะครับจะให้เรานะครับทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียได้ถึง 1 ปี 1 ปีเลยครับทุกคนแบบถูกกฎหมายนะครับ แต่ว่าทุกคนเราสามารถมีสิทธิ์ที่จะขอต่อวีซ่าปีที่ 2 ได้ ไม่เพียงเท่านั้นครับ อะไร ปี 3 ก็สามารถต่อได้ครับทุกคน ซึ่งก็คือ maximum นะครับของวีซ่าตัวนี้คือ 3 ปีที่เราจะทำงานเก็บเงิน หรือว่าพักผ่อนหรือว่ามาเรียนนะครับ มาเรียนแต่ว่าอาจจะเรียนได้ไม่เยอะเนาะก็คือที่ออสเตรเลียได้ max สุดถึง 3 ปี 3 ปีทุกคน ถ้าพูดถึงเรื่องระยะเวลานะครับ 3 ปีในการทำงานต่างประเทศ ถือว่าเยอะนะครับทุกคน เมื่อเทียบกับงบประมาณที่ใช้ในการขอวีซ่ามาทุกคนมันหาได้ยากนะครับสำหรับผมวีซ่านี้ถือว่าเป็นวีซ่าที่ดีแบบดีมากๆเลยครับผมหาได้ยากนะครับวีซ่าแบบนี้ที่จะทำงานได้แบบนี้ในประเทศอื่นๆ บางประเทศก็ได้แค่ 3-4 เดือน บางประเทศก็อาจจะได้แค่ 1 ปี แต่นี่คือ 3 ปีนะครับกับประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียถือว่าเป็นประเทศที่จ่ายค่าแรงสูงครับติด1ใน 10 อันดับต้นๆของโลกเลย นั่นแหละครับ 3 ปีที่เราจะอยู่ได้ แต่ว่าเราต้องขอต่อทุกๆ ปีนะครับผมตอนนี้นะครับของผมก็คืออยู่ใน first year ก็คือวีซ่าปีที่ 1 อยู่ครับผมกำลังจะขอต่อปีที่ 2 แล้วก็ปีที่ 3 ต่อนะครับ การที่เราจะได้วีซ่าตัวนี้ครับทุกคน มันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าคุณสมบัติหลักๆแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปค้นหาได้ที่ Google ได้นะครับผมหนึ่งเลยครับผมอายุต้อง 18 ถึง 30 ปี แล้วก็ไม่เกิน 31 ปีนะครับทุกคน ถ้าใครเกิน 31 ปีสมัคร ไม่ได้ครับผม แต่ว่าอายุผมก็คือไม่บอกนะครับ แต่ว่าสมัครได้ผมสามารถอยู่ได้max สุดถึง 3 ปีนะครับบางคนนะครับ คนที่ได้วีซ่าปีนี้เขาอายุ 30 ปีแล้วนะครับ เขาก็ไม่สามารถต่อวีซ่าปีที่ 2 ได้ บางคนอายุ 29 ก็สามารถขอได้ปี 2 ปี 3 ก็ได้นะครับทุกคน ข้อมูลของผมนะครับ ตอนนี้ก็คือข้อมูลเดือน June นะครับ ปี 2022 นะครับผม ตัววีซ่าอาจจะเปลี่ยนไปได้ในหลาย ๆ ปี หรือว่าในอนาคตนะครับ ก็ยึดข้อมูลณเวลานั้นๆละกันนะครับ ทุกคน บางประเทศนะครับ เขาจะสามารถขอได้max สุดถึง 35 ปี อย่างเช่นเพื่อนฝรั่งเศสของผมนะครับ เขาก็มาตอนอายุหลักประมาณ 34-35 ปีนะครับผมเขาก็ขอมาวีซ่านี้ได้นะครับ อายุผ่านไปแล้วนะครับ เรื่องการศึกษาล่ะการศึกษานี่สำคัญนะครับ ทุกคนต้องจบปริญญาตรีเท่านั้นต้องจบปริญญาตรีนะครับผม 4 ปีที่ประเทศไทยนะครับ หลักสูตรปกตินะครับผม ถ้าจบม.6 ได้ไหมปวช ปวส ได้ไหม ไม่ได้ครับทุกคน คุณสมบัติที่ต้องสมัครวีซ่านี้คือป.ตรีนะครับแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายนะครับที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับทุกคนซึ่งก็คือใบรับรองจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่สำคัญมากนะครับหลายๆคนนะครับพลาดนะครับข้อนี้กันนะผมเพราะว่าอะไร ใน1ปีนะครับวีซ่านี้จะมีจำกัดนะครับให้แค่ 2,000 คนเท่านั้น ฟังผมให้ดีนะให้แค่ 2,000 คนเท่านั้นนะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้นะครับปีก่อนที่ผมจะสมัครรุ่นของผมคือรุ่นที่ 3/2019 นะครับก็คือปี 2019 นะครับรอบที่3นะครับผม ก่อนหน้านี้ครับน่าจะเป็นปี 2018 นะครับทุกคนจะมีโควต้าให้แค่500 คนนะครับ500 คนในประเทศไทยนะครับที่สามารถขอวีซ่านี้ได้ซึ่งเต็มทุกปีนะครับทุกคนแต่ว่าปีผมนะครับปี 2019 ไม่เต็มนะครับเพราะว่าตอนนั้นโควิดเริ่มมานะครับผมแล้วก็คนไม่น่าจะแบบอยากย้ายประเทศเมื่อเทียบกับณตอนนี้นะครับ เนาะ คนก็เลยให้ความสนใจกับวีซ่านี้นะครับผมก็คือก่อนที่จะสมัครวีซ่าตัวนี้เราต้องได้ใบรับรองจากดย.นะครับดย.ก็คือกรมกิจการเด็กและเยาวชนนั่นเองนะครับการจะได้ใบรับรองนะครับทุกคนต้องขอโควต้านะครับของผมนะครับตอนนั้นนะครับในปี 2019 นะครับมันต้องขอ username และก็ password ก่อนที่จะไปกดโควต้าถูกไหมใครที่ไม่มี username แล้วก็ password จะไม่สามารถกดโควต้าได้นั่นแสดงว่าขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือต้องขอ username แล้วก็ password นะครับผมมาต่อกันที่การขอโควต้านะครับก็คือจะมี 2,000 คนใช่ไหมดย.เขาอาจจะแบ่งเป็น รอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 นะครับตอนนั้นผมได้รอบที่ 3 นะครับก็ไม่เต็มครับทุกคน ไม่เต็ม 2,000 คนนะครับปีผมอาจจะเป็นปีแรกก็ได้นะครับที่คนสมัครไม่เต็มครับทุกคนการกดโควต้านะครับตอนนั้นจำได้ประมาณ 10 โมงทุกคนตอน 10 โมงนี่คือเว็บล่มทุกคนใช่ครับฟังไม่ผิดเว็บล่มทุกคนก็คือรอประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ยแหละครับผมกว่าเว็บจะกลับเข้ามาแล้วพอมันสามารถเข้าได้ทุกคนต่างคนต่างเข้าไปครับทุกคนก็ต้องลุ้นนะครับว่าเราจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ตอนนั้นนะครับของผมใช้โทรศัพท์ของผมนะผมใช้ค่ายสีเขียวทุกคน ผมสามารถกดโควต้าได้ในโทรศัพท์ นะครับทุกคนฟังไม่ผิดผมกดได้ในโทรศัพท์นะตอนนั้นผมลางานออกมาเพื่อที่จะมากดโควต้าเนี่ยแหละครับผมลำดับที่ประมาณ 200-300 ของรอบที่3นะครับผมตอนนั้น process ของผมก็ยื่นวีซ่าแล้วก็มาที่ออสเตรเลียได้นะครับก็ใช้ระยะเวลา3ปีทุกคน ทำไมถึง3ปีนะครับเพราะว่าออสปิด2ปีเนาะก็คือไม่สามารถเข้าประเทศได้รอประมาณ2ปีครับทุกคนถึงจะได้เข้ามานะครับแต่ว่าจริงๆถ้าไม่มีโควิดนะครับก็น่าจะเป็นปีเดียวก็ได้แล้วนะครับผมมาถึงการต่อวีซ่าปีที่2นะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าวีซ่าตัวนี้ต้องมีการบังคับหรือเปล่าที่จะต้องไปทำงานในฟาร์ม picking งาน packing นะครับงานทำอะไรที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มทั้งหมดนะครับผมทางออสเตรเลียนะครับไม่ได้มาบังคับนะมาหักคอเรา เพื่อที่จะให้เราทำงานฟาร์มนะครับไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ทุกคน ไม่มีใครมาบังคับนะครับว่าจะให้เราไปทำงานฟาร์มงาน hospitality นะครับผม ฟังผมดีๆนะ อันนี้คือผมตัวคนที่ได้วีซ่านะครับ ไม่มีใครบังคับทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากจะต่อปี 2 ก็ต้องทำงานฟาร์ม 88 วันนะครับทุกคน ซึ่งใน 1 ปีก็มี 365 วันทุกคน แล้วก็ต้องไปทำงานพวกนี้นะครับประมาณ 88 วันก็คือ 3 เดือนครับ เพื่อที่จะขอต่อวีซ่าปีที่ 2 นะครับผม อยากอยู่แค่ปีเดียวคุณก็ไม่ต้องไปทำงานฟาร์มนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่สำหรับผมนะครับอยู่ปีเดียวมันไม่พอครับทุกคน ก็คือผมก็เลยต้องไปทำงานฟาร์ม ตอนนี้ก็คือเก็บครบแล้ว แต่ว่ายังทำงานอยู่ที่นี่ต่อนะครับผม อาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมถึงอยากทำงานฟาร์มต่อนะครับ ซึ่งงานฟาร์มที่ผมทำนะครับรายได้แบบดี จนถึงดีมากเลยครับ rate สูงกว่านะครับงานในเมืองหลาย ๆ งานก็มีนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบริษัทขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากอยู่ปีที่ 3 ที่ออสเตรเลียต่อนะครับ ก็ต้องทำงาน 179 วันนะครับผม ก็คือประมาณ 6 เดือนครับ หลักๆ เลยไม่มีใครบังคับนะครับ แต่ว่าถ้าอยากอยู่ต่อคุณก็ต้องทำตามเงื่อนไขก็คือทำงานฟาร์มหรือว่างาน hospitality ในพื้นที่ห่างไกล เท่านั้นเองครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับของผมอยู่ปี 1 ก็ กำลังจะขอวีซ่าต่อปีที่ 2 นะครับ ก็เงื่อนไขก็คือทำงานฟาร์มให้ครบ 88 วันนะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับกำลังจะยื่น แต่ว่ายังไม่ได้ยื่นนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลาผมทำงานเยอะนะครับทำงาน 6 วันเลยครับช่วงนี้นะครับ เงินดีครับทุกคนอ่ะลองถามทุกคนดูนะครับว่าถ้าเราได้วีซ่าตัวนี้ เราอยากจะอยู่ปีที่ 2 หรือว่าปีที่ 3ไหม อันนี้ก็ถามตัวเองดูแล้วกันนะครับผม ถ้าหลังจาก 3 ปีทุกคน บางคนนะครับอาจจะอยากอยู่ต่อก็อาจจะต้องขอวีซ่านักเรียนเพื่อที่จะไปเรียนปตรีปโท diploma อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันคุ้มมากทุกคนที่จะได้อยู่ต่างประเทศ 3 ปีนะครับผมสำหรับผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะครับคุณสมบัตินะครับอย่างที่4นะครับที่หลายๆคนไม่ผ่านนะครับก็คือผลสอบระดับภาษานะครับผม การที่จะยื่นวีซ่านี้ได้ต้องมี IELTS นะครับผมซึ่งเราต้องผ่านทุก band นะครับ 4.5 นะครับจากเต็ม 9 นะครับทุกคนก็คือผ่านครึ่งหนึ่งนะครับจะไม่สามารถใช้คะแนนรวมนะครับ 4.5 ในการยื่นได้นะครับสำหรับของออสเตรเลียนะครับทุกคนต้องสอบผ่านนะครับ 4.5 ทั้งฟังพูดอ่านและก็เขียนนะครับต้องเอาให้ผ่านทุกคน เพราะว่าค่าสอบแพงนะครับค่าสอบประมาณ 6,000 7,000 นะครับทุกคนในการสอบครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าใครนะครับเรียนจบอินเตอร์ก็สามารถใช้ยื่นได้เลยครับทุกคนไม่ต้องสอบ IELTS นะครับสำหรับบางคนอาจจะยากนะครับทุกคนบางคนก็อาจจะง่ายอะไรเงี้ยครับทุกคนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับภาษาอังกฤษของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับขออนุญาตสรุปแล้วกันนะครับผมว่าหลักๆนะคุณสมบัติของ Visa Work and Holiday นะครับต้องมี 1. อายุไม่เกิน 31 ปีนะครับผม 2 ก็คือจบปตรีนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นปตรีที่เรียนอินเตอร์มานะครับก็ไม่ต้องสอบระดับภาษานะครับผม 3 ก็จะเป็นใบรับรองจากดย.คือกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับผม 4 นะครับก็คือผลสอบระดับภาษา IELTS นะครับ Each band นะครับทุก part นะครับต้องได้ 4.5 ครึ่งหนึ่งของ 9 นะครับผมการที่จะได้ IELTS 4.5 นะครับสำหรับผมนะครับคิดว่าคนที่สอบผ่านสามารถสื่อสารแล้วก็ใช้ชีวิตที่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะสามารถตอบคำถามได้ว่ามาที่ออสเตรเลียด้วยวีซ่านี้ต้องเก่งภาษาไหมครับ หลักๆเลยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาแล้วนะครับผมเพราะว่าระดับภาษาที่ก่อนที่จะมาที่ออสเตรเลีย เขาถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยดีในระดับหนึ่งนะครับ ลืมไปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับในการสมัครหรือว่าขอวีซ่า Work and Holiday นะครับก็คือ Statement นะครับผม Statement ที่ต้องใช้ถือว่าถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับวีซ่าตัวอื่นๆของออสเตรเลียนะครับซึ่งจะใช้แค่ 5,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ 120,000 บาทนะครับหรือว่าถ้าใครมีมากกว่านั้นนะครับก็สามารถยื่นไว้ได้นะครับปกติแล้วนะครับการจะยื่นเอกสารทางด้านการเงินของการขอวีซ่าชนิดนี้นะจะมี 2 ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับจะต้องยื่นให้กับดย.นะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับในการขอใบรับรองก่อนที่จะยื่นวีซ่ากับสถานทูตนะครับผมซึ่งกรณีแรกนะครับทางดย.นะครับเขาจะขอมาแค่ ซึ่งจะขอแค่ bank guarantee นะครับก็คือจะเป็นเอกสารรับรองจากทางธนาคารนะครับว่าเรามีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับการยื่นขอใบรับรองจากดย.นะครับซึ่งจะต่างจากการขอวีซ่ากับสถานทูตที่จะต้องใช้ bank statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับผมดย.นะครับใช้ bank guarantee นะครับที่เป็น paper ออกโดยธนาคารนะครับผมแล้วก็ 2 bank statement นะครับซึ่งก็จะมีรายการ transaction ของเงินนะครับก็คือ 6 เดือน bank statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วกันนะครับพูดแบบนี้เนาะน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะ <laughs> หลักๆเลยนะครับสำหรับเรื่องเอกสารทางด้านการเงินนะครับก็ประมาณ120,000ขึ้นไปนะครับ ขอแจ้งนะครับทุกคนตอนนี้นะครับวีซ่า Work and Holiday นะครับที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับเปิดรับสมัครแล้วครับทุกคนก็คือของนิวซีแลนด์นะครับจะรับสมัครวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับผมปี 65 นี้นะครับของออสเตรเลียนะครับก็วันที่ 26 กรกฎาคมนะครับผมใครอยากสมัครในปีนี้นะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมนะครับเตรียมเงินให้พร้อมเตรียมใจเตรียมพร้อมกับการกดโควต้านะครับผมซึ่งการจะสมัครวีซ่านี้ต้องกดโควต้าก่อนอย่างที่ผมเน้นย้ำไว้นะครับและต้องมี username แล้วก็ password นะครับผมซึ่งตอนนี้เปิดให้ขอแล้วนะครับผมสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง สำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับในการรับสมัครเนาะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับทุกคนก็ไปอ่านละกันนะครับก็จะมีเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครทั้งขั้นตอน process นะครับว่ารับสมัครวันไหนขอ username วันไหนนะครับกดโควต้าวันไหนนะครับสามารถได้ใบรับรองช่วงไหนนะครับก็รายละเอียดจะอยู่ในลิงก์ที่ผมให้ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้าจุดประสงค์ของวีซ่าตัวนี้จริงๆ อาจจะบอกว่าเอ้ยเขาต้องบังคับให้ทำอันนั้นทำอันนี้นะแต่เขาไม่มีการบังคับนะทุกคนวีซ่านี้สามารถเรียนได้นะครับทุกคนแต่ผมจำไม่ได้นะครับว่ามีข้อกำหนดในการเรียนที่ต้องไม่เกินกี่สัปดาห์นะครับสามารถเข้ามาเรียนได้ทุกคนมาทำงานได้นะครับถ้าจะพูดง่ายๆนะครับแบบกลางๆรวมๆนะครับวีซ่านี้คือวีซ่าที่ให้วีซ่าเปล่าๆเลย ก็คือวีซ่าคุณจะมาทำอะไรที่ออสเตรเลียก็ได้ แต่ขอให้อยู่ในกฎหมายนะครับทุกคนจะมาทำงานก็ได้ จะมาเรียนก็ได้ จะมานอนโง่ๆในโฮสเทลแบบนี้ก็ได้นะครับ จะมาทำอะไรก็ได้มาหาแฟนก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับ ไม่มีใครมาสนใจ ไม่มีใครมาบังคับคุณนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรแบบนั้นแบบนี้นะครับผมเรื่องการทำงานครับก็ unlimited นะครับก่อนหน้านี้ก็คือทำงานได้ที่เดียวนะครับก็ประมาณ 6 เดือนนะครับแล้วถึงจะต้องเปลี่ยนนายจ้างแต่ว่าภายในปีนี้นะครับเพราะว่าช่วงโควิดเนาะเขาก็เลยให้ทำงานกับนายจ้างเดียวได้จนยาวๆจนถึงเดือนธันวาคมนะครับแต่ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเปลี่ยน condition หรือเปล่านะครับผมสำหรับรายละเอียดวีซ่าก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์วิธีการสอบ IELTS นะครับของผมละกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจวีซ่านี้หรือว่าที่กำลังจะหางานปี 2 ปี 3 เพื่อที่จะขอต่อวีซ่าในปี 2 ปี 3 นะครับมีกลุ่มนะครับมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับการหางานวีซ่าปีที่ 2 ปีที่ 3 ก็จะทิ้งไว้ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับเป็นกลุ่ม Facebook ตอนนี้ก็คือยังมีเพื่อนที่ยังไม่มาเนาะแล้วอาจจะกำลังหางานอยู่นะครับใครที่สนใจหรือว่าพี่ๆน้องๆที่เคยมาทำงานเก็บงานฟาร์มปี2นะครับของปีที่แล้วก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับมารีวิวงานให้กับน้องๆรุ่นหลังๆรุ่นต่อไปว่างานนี้ดียังไงงานนี้ไม่ดีนะครับควรจะทำงานแบบไหนนะครับก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการทำงานปี 2 การขอวีซ่าต่อปี2นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในกลุ่มนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ออสเตรเลียมา 5 เดือนใช่ไหมครับเปลี่ยนงานฟาร์มที่จะขอวีซ่าปีที่2เนี่ยประมาณ 4-5 รอบแล้วครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับที่ในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับมารีวิวงานด้วยกันงานที่ต่อวีซ่าปีที่2ครับถ้าผมเจอถ้าผมมีนะครับเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ในกลุ่มนั้นเช่นกันนะครับทุกคนก็มาสร้าง community ของ Work and Holiday ด้วยกันนะครับผมก็จะมารีวิวงานของผมที่ทำเพื่อต่อวีซ่าปีที่ 2 ปีที่ 3 ในนั้นนะครับผมเผื่อว่างานนี้ดีนะครับแล้วก็น้องๆรุ่นหลังๆแล้วก็น้องๆหรือว่าคนที่ได้วีซ่ารุ่นหลังๆครับมาอ่านปุ๊บก็เอ้ยเห็นงานนี้มันดีนี่ก็อาจจะเป็นวิทยาทานนะครับให้กับรุ่นต่อไปสามารถมาเก็บงานที่ฟาร์มนี้ได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมาเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับ ขออวยพรละกันนะครับ ให้กับคนที่กำลังจะขอโควต้าปีนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับมาเป็นวัยรุ่นออสเตรเลียด้วยกันนะครับทุกคน ถ้าใครมาเจอผมที่ออสเตรเลียก็ทักทายได้นะ หรือว่ามีงานแนะนำนะครับ ก็บอกต่อกันได้นะ แล้วเจอกันที่ออสเตรเลียนะครับ บ๊ายบายครับ